สวัสดีค่ะ วันนี้ ก็จะพามาทำ น้ำลำไยนะคะ แบบเอา เนื้อใส่แล้วก็เอาเม็ดออกนะคะ วิธีการทำง่ายๆเลยนะคะ อันดับแรก เราก็ต้องเอาเปลือกตรงเห็นตรงนี้นะคะ ออกก่อน ชึบ นิดนึงอย่างนี้นะคะ พอเสร็จปุ๊บเราก็เอาไว้ตรงกลางที่มันมีตรงนี้นะคะแย่ลงไปค่ะ แล้วก็ทำอย่างนี้เลยนะคะ
ข้างหน้าเนี่ย
ทำตามไปได้เลยค่ะ
มึงล้างกระจกก่อน มึงก็บีบไม่กลับ
พอเราเอาเม็ดออกเสร็จแล้วก็แกะเปลือก ของ
แล้วถ้าตรงนู้นไม่ได้ฉีดอ่ะ
ลำไยได้เลยนะคะก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ
ไม่มาฉีดให้ ใครเอา
พอเนี่ยเราปอกเสร็จได้อย่างนี้แล้วนะคะ เม็ดไม่ต้องทิ้งนะคะ เปลือกไม่ต้องทิ้งด้วยนะคะ เพราะว่า ส่วนเม็ดเนี่ยเอาไปปลูกส่วนเปลือกนะคะ เอาไปใส่ต้นไม้ก็ได้ค่ะ
อ่ะ ทำอะไร
ทีนี้นะคะเราก็เอาเปลือกนะคะไป
เอาเม็ดก่อน
ใส่ใน
เม็ดปลูกลำไยทำไงนะ
เอาไปปลูกลำไย
ทำไง ทำไง
ทีนี้นะคะเราก็โยนไปได้เลยค่ะจะปลูกตรงไหนแล้วแต่ค่ะ แดดจ้ามากเลยค่ะร้อนด้วยค่ะ แล้วก็เปลือกไปเป็นทำเป็นถุงนะคะ
ไป
เห็นไหมคะอันนี้เป็นของมังคุดนะคะ เห็นไหมคะเราก็เอามาโรยได้เลย เราจะพาทุกคนมาทำน้ำลำไยนะคะ พอเราเปลือกลำไยเสร็จแล้วนะคะแบบไม่มีเม็ดไม่มีเปลือกนะคะ
ใส่ใบเตยไปใส่น้ำเท่าไหร่นะ
เราก็ต้องใส่น้ำ
1 ลิตร
ทีนี้เราก็ต้องใส่น้ำ1 ลิตรนะคะต่อไปก็ใส่ใบเตยนะใส่ไปเลยค่ะ
ไปอ่ะ
ทีนี้เราก็ใส่น้ำตาลนะคะ
น้ำตาล น้ำตาลกี่ช้อนนะ
3 ช้อนค่ะ
อ่ะเอาไปใกล้ๆหม้อ
ใส่ไปเลยค่ะ
หนึ่ง
2เรียกสั้นๆนะคะว่า3 ช้อนโต๊ะ
มันไม่ถึงโต๊ะเลยใส่อีก ช้อนหนึ่ง
5 ช้อนนะคะ
พอ
เอาช้อน
จ้ะ
ทีนี้เราก็ต้องคนนะคะ คนให้มันเข้ากัน พอน้ำเดือดก็ใส่ลำไยนะคะพอน้ำเดือดก็ใส่ลำไยนะคะ
ไอ้นะ อ่ะ หมดก่อน ระวัง
เอาเลยช้อนค่ะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ ใส่ให้หมดเลยค่ะ